แล้วข้าวมาอยู่ในเสื้อได้ไงอ่ะ อืม ก๊อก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 มากินข้าวกันค่ะ วันนี้ก็มีเมนูตามนี้นะคะ เป็นผักนะคะ เอาไปลวกน้ำนะคะ แล้วก็ลวกน้ำร้อนนะคะ แล้วก็มาน็อกน้ำเย็นนะคะ แล้วก็ผัดซอสราดนะคะ หน้าตาก็ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็วันนี้เราอยากกินน้ำพริกเนาะ เมนูน้ำพริกผักนะคะ น้ำพริกผักลวก แล้วก็ตามด้วยกุ้ง อันนี้กุ้งเอาไปนึ่งนะคะ แล้วจะแกะเปลือก อันนี้ปลาช่อนแดดเดียวนะคะ กี่แดดไม่รู้อะแต่เราว่าแดดเดียว <laughs> แล้วก็ขาดไม่ได้จ้า ร่างกายต้องการมาก น้ำพริกปลาร้าอืม แซ่บๆจวดๆอ่ะช่างกินข้าวเลยค่ะ อุ้ยอะอุ้ยอะ <laughs> หก อืม อืม ขออนุญาตชิมผักก่อนเนาะ อืม ว้าว อืม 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 ช่างกินเลยค่ะ อืม วันนี้ช่างมานั่งกินด้วยนะ แต่ช่างไม่ยอมออกกล้องช่างเขิน <laughs> หัว อันนี้กุ้งก็ แกะเปลือกมาเรียบร้อยแล้วนะอืมเดี๋ยวนะ อืม อืม อันนี้เห็ด เห็ดเข็มนะคะ อืม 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 คลุก คลุกน้ำอ่าคลุกแจ่วปลาร้านะคะ ให้มันฉ่ำๆไปเลยค่ะ อืม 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 แก้มเลอะ อืม อร่อยอยากจนแก้มอยากกินด้วย อุ้ย เกือบเกือบ อืม ผักอร่อยอร่อย อืม จริงๆไม่ต้องอะไรมากมายนะกับข้าวบ้านๆเนี่ยก็อร่อยละ อืม กินน้ำพริกปลาร้ากับตะเกียบเข้ากันหรือเปล่าไม่รู้นะ อืม อืม เนื้อปลา อืมตัวใหญ่ๆ ตัวใหญ่ๆเนื้อแบบอร่อย ว้าว อืม คุยปลาร้าฉ่ำๆ อืม อืม เผ็ด เห็ดเข็มนะคะ อืม ก็ไม่โฟกัสเห็นไหม อืม ผักลวก น้ำพริก เข้ากันเข้ากัน อร่อยมากมาย ขอตัวไปกินก่อนนะคะ